ครับสวัสดีครับวันนี้สมบัติอีสาน channel นะครับ วันนี้เรามาหาหญ้าให้ควายอีกเช่นเคยนะครับเนื่องจากตอนนี้เป็นฤดูไถหว่านเรียบร้อยแล้วนะครับ เราไม่สามารถเอาควายออกไปหากินตามทุ่งตาม ท่าตามอะไรได้แล้วนะครับเราจำเป็นต้องหาหญ้าให้เขานะครับ เอาไปให้เขากินที่คอกนะครับ ก็จะ เริ่มหาตั้งแต่ตอนนี้นะครับจนถึงฤดูการเก็บเกี่ยวนะครับฤดูหน้านะครับ เมื่อเขาเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเราถึงจะปล่อยเขาออกไปหากินได้นะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะลำบากหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นนาของเขานะฮะที่ยังไม่ได้ไถนะครับยังไม่ได้ไถนะฮะ ก็จะมีแต่หญ้านะครับอันนี้คือหญ้านะฮะ ไม่ใช่ข้าวนะครับเป็นหญ้านะครับ ครับตอนนี้ แม่ยบัตรนะครับ แม่ยบัตรกำลังขมักเขม้นนะครับ ในการเกี่ยวหญ้านะครับต้องรีบๆหน่อยนะครับเพราะว่าสายมามันจะร้อนนะครับ แม่มีเกี่ยวอยู่กลางเลยนะครับเพราะว่า นั่นไม่ใช่ข้าวนะครับนั่นหญ้า เรามองเผินๆเนี่ยมันจะเหมือนข้าวนะครับ แต่ที่นี่ยังไม่ได้ไถเลยนะครับยังไม่ได้ไถแปรนะครับหรือ ไถฮุดนั่นแหละครับ ก็จะมีหญ้าให้เราเกี่ยวนะฮะ นี่ครับหญ้า เยอะนะถ้าเรามีเครื่องตัดแต่มันก็จะง่ายหน่อยนะครับ อันนี้เราเพิ่งมานะฮะมันก็ต้องลงทุนอีกแล้วนะครับมันก็ต้องหาเงินก่อนนะครับ นี่ครับหญ้าครับ นี่นะฮะ เขาเรียกหญ้าหวายนะครับ ถ้ามันสมบูรณ์เนี่ยมันจะเลื้อยนะครับอันนี้มันอยู่ในน้ำมีน้ำหน่อยๆนะครับมันขึ้นตรงๆนะครับ พอก็เกี่ยวหญ้าโอ้โหงาม หนาตึบ เกี่ยวสักงานเดียวก็พอแล้วมั้ง ไหวไหม
หญ้าดอกหญ้าดีๆอ่ะ
นู่นครับเยอะแยะเลยครับ อาทิตย์นี้ถ้าเขายังไม่ได้ไถนะครับเนี่ยเยอะเลยหญ้าครับ อาทิตย์นี้เราก็จะมีหญ้าให้ควายนะครับเอาที่เดียวเลยนะครับ นี่ครับ เกี่ยวไว้ฮะ นู่นครับ เป็นกองพะเนินเลย นั่น เกี่ยวหมดหน้านี้ก็พอนะครับ ครับได้แค่นี้ก็พอแล้วครับ หญ้าให้ควายสำหรับเช้านี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆ เพื่อเป็นกำลังใจให้ ผู้จัด นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่รับชมครับ